ก็ขอสวัสดีนะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับปั๊มลม ไม่มีแรงอัดนะครับ ว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับปัญหา เนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับเด็กนักศึกษาถอดประกอบนะครับ แล้วก็ ประกอบ ชุด วาล์วนะครับประกอบผิด วาล์วจะมีทางดูดกับ ทางออกนะครับ อันนี้เป็นวาล์วทางเข้าหรือทางดูดนะครับ สังเกตจากท่อตรงนี้นะครับ ว่าทางดูดจะใส่สปริงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ หัวแบบนี้เข้าไป นี่อันนี้ผิดต้องใส่ตัวนี้นะครับ ใส่หัวผิดนะลมไม่ออกนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ใส่ผิดนะครับฝั่งนี้ ฝั่งทางออกเลยใส่ผิด อันนี้ฝั่ง ทางเข้าต้องใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ผิดก็ลมไม่ขึ้น ส่วนทางออกนะครับทางออกจะใส่แบบนี้นะครับ สปริงจะใส่ ข้างในนะครับถ้าทางออกนะแบบนี้ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่ปิดก็จะใช้ตัวนี้ เป็นเกลียวนะเพื่อนๆก็ ลองดูนะถ้าเพื่อนๆประกอบถูกนะวาล์วทางออกนะครับนี่ครับ มันจะกดได้นะครับนี่ครับ ส่วนวาล์วทางเข้าเดี๋ยวมันจะกดไม่ได้เนื่องจากอากาศมันเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็เป่าออกมาทางนี้นี่ ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่วาล์วนี้ ก็จะดันออกนะครับ ไปท่อนี้ แล้วก็ไปยังถังต่อไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนอยากเช็คว่าวาล์วมันรั่วไม่รั่วเพื่อนก็ถ้าทางดูดเพื่อนก็น้ำป้อนเข้าทางนี้นะครับ น้ำป้อนเข้าทางนี้ปุ๊บนะครับ น้ำก็จะไหลขึ้นมาทางนี้ปึ๊บ แต่ถ้ากันถ้าเพื่อนๆใช้น้ำเป่าออกทางนี้นะครับ วาล์วจะต้อง ไม่รั่วน้ำจะต้องไม่ไหลออกเส้นทางนี้นะครับ ส่วนท่อทางออกนะครับถ้าเพื่อนๆใช้น้ำ อัดเข้าทางนี้นะครับน้ำก็จะออกทางนี้ ถ้าเพื่อนใช้น้ำเข้าทางนี้ วาล์วก็จะปิดไว้มันเนื่องจากเป็นวาล์วทางเดียวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาศึกษาวิธีการ แก้ปัญหานะปั๊มลมไม่มีแรงอัดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ